สวัสดีค่ะมิวเองนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนเซตวิกเป็นทรงเกาหลี หรือถ้าในอนิเมะก็จะเป็นทรงคล้ายๆทรงของดาไซ งั้นเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกเราต้องแบ่งผมเป็นช่อ หลังจากนั้นเอาที่หนีบผมมาหนีบให้ร้อน เพื่อให้ม้วนได้ง่ายขึ้น จากนั้นเอาที่โรลผมมาม้วนเข้า แล้วก็เซตไว้ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็แกะออกทีหลัง หลังจากที่ทำรอบหัวแล้ว เราก็แกะออกมา อันไหนที่ชี้เราก็ใช้ที่หนีบผมหนีบแล้วก็ม้วนเข้าไป หลังจากที่แกะออกหมดแล้ว เราก็จะใช้หวีหวีเพื่อให้มันคลายไม่ให้มันติดกันจนเกินไป ให้มันดูธรรมชาติที่สุด เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะรอบหัวนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาจับทรงข้างหน้า จับจอนให้มันเข้าที่ และจัดผมข้างหน้าตามใจชอบ ส่วนข้างหลังถ้าใครไม่ชอบที่มันเรียบเกินไปก็โรลผมให้มันร้อนและทำให้มันเป็นหยักเหมือนคลื่น ใครชอบให้มันหยักเยอะก็ทำเยอะ ใครชอบหยักน้อยก็ทำน้อย ใครชอบเรียบก็ทำให้มันเรียบไปเลยก็ได้ ส่วนวิธีนี้ทำให้มันดูธรรมชาติโดยการทำให้มันชี้ออกมา มันจะได้ไม่ดูโค้งเข้าไปจนเกินไป ใครชอบเยอะชอบน้อยก็ทำตามที่ชอบเลย อันนี้เราชอบเยอะก็เราจะทำออกมาเยอะหน่อย เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันเลยดีกว่า ขั้นตอนสุดท้ายคือการฉีดสเปรย์เพื่อเซตทรงให้มันอยู่ทรง ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง มาคอมเมนต์คุยกันได้นะว่าอยากให้สอนอันไหนอีก ถ้าเราพอทำได้เราจะสอนให้ ขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้จนจบนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย